ค่ะ AR Marvel มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ กาแฟนะคะ กาแฟซอน Coffee ค่ะ อันนี้เป็นกาแฟสุขภาพนะคะ สีเขียวจำให้แม่นเลยนะคะ เป็นกาแฟสุขภาพนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพนะคะ เบาหวานความดันคอเลสเตอรอลสายตานะคะ ตัวนี้นะคะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพข้อเข่าที่ดังแก๊บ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 ตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะอยากบำรุงสายตาตัวนี้เลยค่ะ 32 in 1 นะคะ เป็นกลิ่นคั่วกาแฟสดนะคะเนี่ยนะคะ เป็นกาแฟที่คัดพิเศษนะคะ สายพันธุ์อาราบิก้านะคะ และสำหรับคนที่ชอบรสชาตินะคะ สายพันธุ์ฝรั่งเศสนะคะ ไม่ต้องบินไปถึงปารีสนะคะ นี่เลยค่ะ กับกาแฟ AR Coffee m i s e นะคะ ตัวนี้ Coffee m i s e นะคะ เป็นกาแฟสไตล์ฝรั่งเศสทำไมต้องมีมะม่วง แล้วก็มีส้มแขกแตกต่างจากเดิมยังไง ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการบล็อกและ burn ไขมันนะคะ มีมะม่วงนะคะ ตัวนี้มะม่วงเอฟริกาค่ะ ช่วยเรื่องลดความหิวนะคะทำให้เราทานได้น้อยลง แต่ไม่มีปัญหาข้างเคียงนะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบขับถ่ายดีมาก สังเกตง่าย ๆนะคะ คนที่ทานจุกจิกยุ้มยิ้มทานเยอะ ตัวนี้ค่ะช่วยระบายดีมาก คนที่ท้องผูก แล้วก็ที่สำคัญเลยมีพลูคาวด้วยนะคะ ช่วยนะคะ ดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ช่วยทดลองนะคะ ตัวนี้สำหรับคนที่1ซองนะคะ ถ่ายไม่ออกให้ใครไปชิมก็สั่งเลยนะคะ ทันทียอดสั่ง 2 ตัวนี้เยอะมากตอนนี้กล่องก็หรูหรานะคะ ตัวนี้ราคานะคะ 2 ตัวนี้เท่ากันเวลาสั่งคะกันได้นะคะ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะคะ ขอย้ำเลยค่ะกาแฟ 2 ตัวนี้ไป AEC ตอบรับดีมาก ไม่มีขาดทุนนะคะ ในยุคโควิดแบบนี้แต่ยังมีรายได้ ส่งของเทศกาลก็ไม่ได้หยุดส่ง วันนี้ดีไหมถ้าเราทำงานที่บ้านแล้วมีรายได้นะคะรายได้ไม่หยุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยิ่งขยายยิ่งแนะนำยิ่งมั่นใจกับ AR Marvel ผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ